เขาคือใคร ทำไมหมาถึงกัดหมอในโรงพยาบาล แค่คดีปกติหรือบางสิ่งที่มืดมนและน่ากลัวกว่าที่เราคิด ในโลกที่มีความลับซ่อนเร้น คำตอบที่คุณไม่เคยคาดคิดกำลังจะเปิดเผย มาร่วมค้นหาความจริงสุดช็อกที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน อย่าหยุดดูจนกว่าจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ หมากัดหมอแค้นถูกถอดท่อช่วยหายใจเจ้าของรู้ความจริงเบื้องหลังช็อกทั้งโรงพยาบาล ไฟนีออนสีขาวในห้องฉุกเฉินกระพริบเบาๆ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคลุ้งในอากาศ เสียงเครื่องช่วยหายใจเต้นเป็นจังหวะ ผู้คนเดินผ่านไปมาแต่ไม่มีใครมองตากัน บนเตียงคนไข้ผู้หญิงสูงวัยนอนนิ่ง มีท่อหายใจเสียบไว้ที่ปาก หมาพันธุ์ไทยตัวหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ดวงตาของมันแดงก่ำและนิ่งสนิท มันไม่เห่าไม่คราง แต่มันไม่ละสายตาจากเจ้าของเลย หมอประเวศเดินเข้ามา มือข้างหนึ่งถือแฟ้มอีกข้างถือปากกา เขาเดินตรงไปยังเตียงนั้น มองผู้ป่วยแล้วหันไปดูเครื่องช่วยหายใจ ถึงเวลาแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ พยาบาลสองคนเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ หมาประจำการขยับตัวเล็กน้อย แต่ไม่มีใครให้ความสนใจมัน ท่อหายใจถูกดึงออกอย่างนุ่มนวล เสียงเครื่องหยุดลงทันที ห้องเงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดเดิน ในวินาทีนั้น หมากระโจนขึ้นจากพื้น กัดแขนของหมอประเวศอย่างแรง เลือดสาดกระเซ็น เสียงร้องดังลั่นห้องฉุกเฉิน ทุกคนตกใจหันไปมองพร้อมกัน หมอประเวศล้มลงกับพื้น หมาไม่ยอมปล่อยฟันจากแขนเขา ตาของมันเหมือนมีบางอย่างจะพูด เจ้าหน้าที่พยายามแยกมันออก แต่หมายังจ้องหมอประเวศไม่วางตา ในขณะนั้น พยาบาลคนหนึ่งเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลัง เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติ ภาพปรากฏขึ้นบนจอ เป็นช่วงเวลาก่อนผู้หญิงคนนั้นหมดสติ เห็นหมอประเวศฉีดยาบางอย่างให้เธอ โดยไม่มีใครอยู่ในห้อง เสียงคนดูแลแผนกอตะโกนออกมา นั่นไม่ใช่ยารักษา นั่นมันยานอนหลับขนาดสูง ทุกสายตาหันมาที่หมอประเวศ เขานอนจมกองเลือด แต่ยังพยายามพูดบางอย่างด้วยเสียงแผ่วเบา หมาหายใจหอบ แต่ยังยืนอยู่ข้างร่างของเจ้าของที่ไร้ลมหายใจ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินไปเปิดตู้ยา พบหลอดยาที่ไม่มีชื่อ ซุกอยู่ในมุมลึกสุดของลิ้นชัก พยาบาลอีกคนวิ่งมาพร้อมเอกสาร เป็นเวชระเบียนปลอม ชื่อยาและลายเซ็นถูกแก้ไข ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องของเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งดังขึ้น เธอชี้ไปที่กระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆใต้หมอนของคนไข้ มันเขียนด้วยลายมือสั่นๆ เขาจะฆ่าฉันเพื่อปิดปากเรื่องนั้น ทุกคนในห้องนิ่งงัน หมอประเวศพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเขาไม่ขยับ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หมา มันมองรอบๆ จากนั้นเห่าดังหนึ่งครั้ง เสียงเห่านั้นดังก้อง เหมือนประกาศคอวอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบวิ่งเข้ามา เสียงวิทยุสื่อสารดังระงม หมอยังนอนนิ่งเลือดไหลไม่หยุดจากแขน หมาตัวนั้นค่อยๆถอยหลัง แต่มันไม่หนีมันแค่ถอยมาหาเตียงของเจ้าของ มันขึ้นไปนอนข้างๆ วางหัวลงบนแขนที่เย็นเฉียบ พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอชื่อเมย์ เธอเป็นคนที่อยู่กับคนไข้คนนั้นในวันแรกที่มาโรงพยาบาล เธอมองภาพตรงหน้า ดวงตาเริ่มแดงริมฝีปากสั่น เธอพึมพำ ฉันรู้ว่าเธอสงสัยเรื่องยาในแผนก แต่ว่าฉันไม่คิดว่าเขาจะถึงกับทำแบบนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พวกเขากั้นพื้นที่ทันที กล้องวงจรปิดทั้งหมดถูกนำมาตรวจสอบ ในห้องเก็บยา พบกล่องซ่อนกล้องเล็กๆไว้ข้างใน ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกติดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ ภาพที่บันทึกไว้ในกล้องนั้น เห็นหมอประเวศพูดกับใครบางคนผ่านโทรศัพท์ เขาพูดว่า คืนนี้เธอจะหมดปัญหาเสียที แล้วเขาก็เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบหลอดยาใสออกมา ยิ้มเย็นแล้วปิดกล้องด้วยผ้าขาว ตำรวจเริ่มซักถามพยาบาลและเจ้าหน้าที่ในแผนก ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ความเงียบ เสียงโทรศัพท์ของหมอประเวศดังขึ้น เจ้าหน้าที่หยิบขึ้นมา หน้าจอขึ้นชื่อ หัวหน้ากลุ่มทุน พี ที พี เอช เอ อาร์ เอ็ม เอ ทุกคนเริ่มสบตากัน คำถามเต็มหัว ทำไมบริษัทขายยาต้องโทรหาหมอในเวลาแบบนี้ เสียงหมาเห่าอีกครั้ง มันไม่ได้เห่าดัง แต่มันฟังเหมือนเสียงร้องไห้ เมย์เดินไปลูบหัวมัน เธอเห็นทุกอย่างใช่ไหม ดวงตาของมันสั่นไหว เหมือนมีคำตอบที่มันอยากบอก แต่ไม่มีใครเข้าใจภาษาของมัน แต่ทุกคนรู้ มันไม่ใช่หมาธรรมดา มันคือพยานของความจริง เจ้าหน้าที่เริ่มค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม พบสมุดบันทึกของผู้ป่วยใต้ลิ้นชักเตียง หน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่า ถ้าฉันเป็นอะไรฝากเขาไว้ด้วยเขารู้ว่าใครโกหก ห้องทั้งห้องเงียบลง ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ทุกสายตาหันไปมองขณะที่ความเงียบคลุมทั้งห้อง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดิน ประตูเปิดออกอย่างแรง ชายคนหนึ่งในชุดสูทดำเดินเข้ามา ใบหน้าเย็นชาดวงตานิ่ง ใครแตะโทรศัพท์หมอประเวศ เขาถามเสียงเรียบ เจ้าหน้าที่ตำรวจมองหน้ากัน ไม่มีใครตอบ เขาเดินเข้ามาใกล้ มองไปยังหมาที่นอนข้างร่างไร้วิญญาณของเจ้าของ แล้วหัวเราะเบาๆ ถึงขนาดให้หมามาเล่นบทพยานเลยเหรอน่าสนใจ เมย์ยืนขึ้น คุณเป็นใคร ผมคือคนที่หมอประเวศรายงานตรงถึง และผมมาที่นี่เพื่อเอาของบางอย่างกลับไป เขาหยิบเอกสารจากกระเป๋า โชว์ตราสัญลักษณ์บริษัทพีที ฟาร์เมอร์ พร้อมลายเซ็นผู้บริหารระดับสูง ตามกฎหมายฉันมีสิทธิ์เรียกคืนข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทดลองยา พี ยี่สิบสาม เสียงเขาเย็นเฉียบ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยแรงกดดัน ตำรวจขยับตัว ขอโทษครับแต่คดีนี้อยู่ภายใต้การสอบสวน ชายในชุดสูทขยับยิ้ม งั้นคุณควรรีบทำเพราะพยานหลักฐานบางอย่างอาจหายไปได้ทุกเมื่อ เมก้ามาขวาง เธอถือสมุดบันทึกของผู้ป่วยไว้แน่น คุณกลัวอะไรหรือกลัวความจริงในนี้ ชายคนนั้นนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะหันไปมองกล้องวงจรปิดที่ถูกตั้งไว้ทั่วห้อง จากนั้นเขาพูดเบาๆ พวกคุณไม่เข้าใจเลยว่ามันใหญ่แค่ไหน ในจังหวะนั้น เสียงหมาหอนขึ้นมาอีกครั้ง ยาวนานและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไฟในห้องกระพริบแรงขึ้น ก่อนจะดับวูบลงทันที เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดหยุดทำงาน ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว เสียงกรีดร้องของพยาบาลดังลั่น เสียงของใครบางคนล้มลงกับพื้น เสียงฝีเท้าวิ่งหนี และในเงามืด เสียงข่วนเบาๆบนพื้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใครบางคนกระซิบด้วยเสียงสั่น มัน มันกำลังเดินมา หมาตัวนั้น ไม่อยู่บนเตียงอีกแล้ว องค์หมา มันยังคงนอนนิ่ง แต่เหมือนกำลังเฝ้ารอใครบางคนที่จะเข้าใจมันจริงๆ หามจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด หัวใจของทุกคนเต้นแรง เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเล็บกระแทกพื้นกระเบื้อง ช้าหนักและมั่นคง เหมือนสัตว์ที่รู้ดีว่าตัวเองเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ แสงไฟฉุกเฉินสว่างขึ้นเพียงบางส่วน ทำให้เห็นเงาร่างของหมาอยู่ตรงกลางห้อง ดวงตาของมันสะท้อนแสงแดงว่า เหมือนมีเปลวเพลิงซ่อนอยู่ข้างใน ชายชุดสูทยืนแข็งทื่อ เหงื่อไหลตามขมับ มือที่ถือเอกสารสั่นเล็กน้อย เขาถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หมาไม่เห่าไม่คำราม แต่มันจ้องเขา จ้องเหมือนกำลังอ่านใจ มันเป็นแค่หมาเขาพูดเบาๆกับตัวเอง แค่หมาใช่ไหม ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่เมย์ยังหยุดหายใจไปชั่วขณะ อยู่ๆหมาเดินตรงไปยังชายชุดสูท ทุกย่างก้าวของมันเต็มไปด้วยจังหวะ เหมือนรู้ว่าใครคือเป้าหมาย ชายคนนั้นพยายามจะวิ่ง แต่ทันทีที่เขาหันหลัง หมากระโจนขึ้นด้วยแรงที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงเอกสารปลิวกระจาย เสียงล้มกระแทกดังสนั่น เสียงกรีดร้องแหลมสูง เลือดหยดลงบนพื้น แดงสด ร้อน ตำรวจเข้าชาร์จทันที แต่หมาถอยกลับ ไม่กัดซ้ำไม่ทำร้ายใครอื่น มันกลับไปยืนข้างเตียงเจ้าของอีกครั้ง แล้วนั่งลงเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ชายในชุดสูทนอนแน่นิ่ง แขนเสื้อขาดวิ่นเป็นรอยลึก ดวงตาเบิกโพลงมองไปยังเพดาน ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เพราะบางอย่างที่เขาเห็น บางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เสียงหนึ่งจากมุมห้องดังขึ้น เป็นเสียงแหบแห้งของชายชรา คนไข้ที่ทุกคนคิดว่านอนหลับไปก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่แค่หมา เขากลืนน้ำลาย มันคือวิญญาณที่ถูกเรียกมาโดยความรักและความเจ็บปวดของเจ้าของมัน ทุกคนหันไปมอง แม้แต่ตำรวจยังขนลุก ไฟฉุกเฉินกระพริบอีกครั้ง แสงสีแดงเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินช้าอย่างผิดปกติ ติ๊กติ๊ก ติ๊ก แต่ละจังหวะเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เมย์มองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบราวกับไม่มีชีวิต แม้แต่เสียงลมหายใจก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอค่อยๆเดินไปที่เตียง หมายังนั่งนิ่ง แต่มันเหลือบตามองเธอ แวบหนึ่งเธอรู้สึกเหมือนเห็นดวงตาของผู้หญิงคนนั้น เจ้าของของมัน สะท้อนอยู่ในดวงตาของหมา เธอเอื้อมมือไปแตะปลายเท้าคนไข้ เย็นเฉียบ ราวกับจับแผ่นน้ำแข็ง ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งเบาๆดังจากทางประตู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ประตูเปิดแง้มเอง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามา กลิ่นดอกไม้แห้งคละคลุ้งในอากาศ เมย์ขยับถอย ดวงตาเธอสั่นไหว เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ หมาหอนเบาๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงร้องเรียก เสียงที่ไม่ใช่ของสัตว์ แต่เหมือนใครบางคนกำลังขอให้เปิดเผยความลับที่ถูกฝัง ตำรวจเดินไปปิดประตู แต่ก่อนที่มือเขาจะถึง ประตูปิดเองด้วยแรงกระแทก แสงไฟในห้องกระพริบแรงอีกครั้ง จอภาพที่เคยดับ กลับเปิดขึ้นมาเอง วิดีโอจากกล้องวงจรปิดเล่นซ้ำอัตโนมัติ ภาพในนั้นไม่ใช่แค่ฉากการฉีดยา แต่มันเผยให้เห็นกล่องที่หมอประเวศเปิด ข้างในเต็มไปด้วยขวดเล็กๆ ติดป้ายว่า พี ยี่สิบสาม Confidential ที อาร์ ไอ เอ แอล มีตราประทับสีแดง ห้ามใช้กับมนุษย์ ทุกคนอ้าปากค้าง เอกสารที่ชายชุดสูทพยายามเอาไป กระจายเต็มพื้น หน้าหนึ่งมีลายมือเขียนว่า ทดสอบผลข้างเคียงขั้นสุดท้ายกับคนไข้หญิงอาสารายงานภายในเท่านั้น เสียงหมาหอนอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องจนกระจกสั่น หลอดไฟระเบิดเปรี้ยง ห้องมืดสนิท แล้ว เสียงของผู้หญิงดังขึ้นกลางความมืด ไม่ใช่เสียงพยาบาลไม่ใช่เมย์แต่เป็นเสียงที่ทุกคนในห้องไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันยังไม่ไปไหน จนกว่าเขาจะได้รับในสิ่งที่สมควรได้ ห้องเย็นจัด ทุกลมหายใจกลายเป็นไอขาว ดวงตาของหมาเรืองแสงในความมืด เหมือนสื่อสารกับสิ่งแสงจากจอมอนิเตอร์สว่างวาบขึ้นอีกครั้ง หน้าจอเปลี่ยนเป็นภาพถ่ายขาวดำ ภาพผู้หญิงในชุดคนไข้ยิ้มบางๆ ข้างเธอมีหมาตัวเดิมนั่งอยู่ วันนั้นเธอยังมีชีวิต ด้านล่างภาพมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยหมึกแดง บันทึกฉบับสุดท้ายของฉัน เมย์ยื่นมือไปแตะหน้าจอ ทันใดนั้น ภาพเปลี่ยน เป็นวิดีโอจากกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง ในวิดีโอ เห็นชายชุดสูทคนเดิมยื่นบางสิ่งให้หมอประเวศ พร้อมพูดเสียงต่ำ จัดการให้เรียบร้อยคืนนี้ไม่มีใครต้องตื่นมาเห็นความลับอีก มือของหมอประเวศสั่นน้อยๆขณะรับขวดมา เขาหันไปมองเตียง มองผู้หญิงที่กำลังหลับอยู่ ก่อนจะถอนหายใจ และเดินไปหยิบเข็มฉีดยา เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องจริง ดังปิ๊บปิ๊บเร็วขึ้น เหมือนสะท้อนหัวใจของทุกคนในห้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจตะโกน เรามีหลักฐานแล้ว ส่งทีมพิสูจน์เข้ามาเดี๋ยวนี้ ชายชุดสูทที่นอนแน่นิ่ง เริ่มกระตุก เหมือนกำลังฝันร้าย เขาร้องเสียงหลง อย่าอย่ามองฉันแบบนั้น ฉันแค่ทำตามคำสั่ง ไม่มีใครแตะเขา ไม่มีใครพูดอะไร แต่เขากลัว เหมือนกำลังเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น หมาหันไปมองเขา ลุกขึ้นจากเตียง เดินช้าๆเข้าหาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่กัด มันแค่นั่งลงตรงหน้าเขา ดวงตาสบกันเงียบๆ แล้วเสียงผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจน ทำไมถึงเลือกฉัน ฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้อง แม้ไม่มีใครเห็นเธอ แต่ทุกคนรู้ว่าเธอยังอยู่ที่นี่ ชายชุดสูทร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลปนกับเหงื่อเย็น เขาพึมพำ ขอโทษ ฉันขอโทษ หมาเอียงคอ เหมือนถามว่า สายไปหรือยัง เมย์มองภาพตรงหน้า มือของเธอกำแน่น เธอพูดเบาๆ พวกเราจะไม่ปล่อยให้เธอถูกลืม ขณะนั้นเอง เสียงลมหายใจลึกลับดังขึ้นที่ข้างหูเธอ เหมือนใครบางคนกระซิบ ขอบใจนะ อุณหภูมิในห้องค่อยๆอุ่นขึ้น ไฟเริ่มกลับมาเปิดทีละดวง หน้าจอดับไปอีกครั้ง แต่ภาพสุดท้ายที่ฉายบนจอ คือผู้หญิงคนนั้น ยิ้ม พร้อมหมาที่นั่งข้างๆ เธอ เหมือนเธอ ได้หลุดพ้นจากบางสิ่งที่ค้างคาในใจมานานแสนนาน งอที่ไม่มีใครมองเห็น เมย์กลั้นหายใจ เธอรู้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ท้อนที่ดวงตาหมา มันยังคงนั่งนิ่ง เฝ้า เฝ้ารออะไรบางอย่างที่ยังไม่มา เสียงเครื่องวัดชีพจรกลับมาเป็นจังหวะปกติ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป ความอึดอัดที่เคยแน่นอยู่ในอกของทุกคน ค่อยๆจางหาย เจ้าหน้าที่พยาบาลหลายคนเริ่มหายใจสะดวก เหมือนถูกปลดปล่อยจากบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่เมย์ยังยืนนิ่ง สายตาเธอจับจ้องไปที่หมา มันยังคงนั่งอยู่ข้างเตียง ไม่ขยับ แต่ในแววตานั้น ไม่มีความโกรธอีกต่อไป เหมือนมันได้ในสิ่งที่ต้องการ ความจริง และความยุติธรรมให้เจ้าของ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่ เอกสารทั้งหมดถูกรวบรวมเป็นหลักฐาน ชายชุดสูทถูกใส่กุญแจมือ น้ำตาเขายังไม่หยุดไหล เมย์หันไปมองเขา เธอไม่ได้พูดอะไร เพราะคำพูดใดๆก็ไร้ความหมาย พวกเขาเริ่มขนย้ายอุปกรณ์ เตรียมลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกจากห้อง แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะเคลื่อนเจ้าของของหมา มันก็ลุกขึ้นทันที มันยืนขวางเตียง ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง ตำรวจคนหนึ่งพยายามจะเข้าใกล้ แต่หมาก็แยกเขี้ยว แววตามันไม่ก้าวร้าว แต่มันปกป้อง เมย์ค่อยๆเดินเข้าไป คุกเข่าลงตรงหน้ามัน เธอพูดเบาๆ ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุดสัญญา หมามองหน้าเธอ นิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็ถอยออกมา เจ้าหน้าที่ค่อยๆยกเตียงออก ร่างผู้หญิงที่หลับไหลนิ่ง ถูกพาออกจากห้องไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางความเงียบและความเคารพ หมาเดินตามหลัง ทุกก้าวของมันเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็สงบ เหมือนมันเข้าใจว่า ภารกิจของมันได้สิ้นสุดแล้ว แต่ทันใดนั้น เมื่อร่างถูกพาออกพ้นประตูห้อง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของเมย์ เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ ความลับยังไม่หมด เมย์หันขวับไปมองห้อง ถ้าเมย์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบนั้นยังดังก้องอยู่ในความคิด ความลับยังไม่หมด เธอกวาดตามองห้องอีกครั้ง มุมหนึ่งของห้องที่มืดมาตลอด ตอนนี้มีแสงสลัวๆส่องออกมาจากตู้ยาเก่า เธอเดินเข้าไปช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสลูกบิด เย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง เมื่อเปิดตู้ ภายในมีแฟ้มเอกสารหลายเล่มวางทับซ้อนกัน แต่เล่มหนึ่งมีตราประทับขนาดใหญ่ ลับสุดยอด โครงการสำรอง พี ยี่สิบสาม เธอหยิบแฟ้มออกมา กระดาษด้านในเต็มไปด้วยรหัส ชื่อยาทดลอง ผลข้างเคียง รายชื่อคนไข้ ชื่อสุดท้ายในรายชื่อ ปานฤดีวัฒนโชติ ผู้หญิงคนนั้น เจ้าของหมา ผู้ที่ถูกถอดท่อช่วยหายใจโดยไม่ได้รับอนุญาตจากครอบครัว เมกลืนน้ำลาย หน้าเธอซีดลง เพราะถัดจากชื่อนั้น มีโน้ตเขียนด้วยลายมือไม่ระบุชื่อ ตัวยานี้สร้างผลต่อจิตใต้สำนึกทำให้เกิดภาพหลอนเฉียบพลัน เหมาะสำหรับควบคุมพฤติกรรมเป้าหมายระยะสั้น เสียงบางอย่างหล่นกระทบพื้น เมสะดุ้ง เธอหันไปเห็นเทปม้วนหนึ่งกลิ้งออกมาจากแฟ้ม บนม้วนเขียนว่า บันทึกวันสุดท้าย ห้องทดลอง สี่ บี มือของเธอสั่น แต่เธอก็หยิบมันขึ้นมา ภายในใจเต็มไปด้วยคำถาม ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และยาตัวนี้ถูกใช้กับใครอีกบ้าง ก่อนที่เธอจะได้คิดอะไรต่อ โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อเธอดังขึ้น เบอร์ไม่รู้จัก แต่มีเพียงข้อความเดียวปรากฏบนหน้าจอ หยุดตอนนี้ถ้าไม่อยากเป็นไรต่อไป เสียงฝีเท้าของหมาใกล้เข้ามา มันมายืนข้างเธออีกครั้ง ดวงตามันจับจ้องไปยังแฟ้มในมือเธอ ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง แต่มอเมกำแฟ้มแน่น เสียงหัวใจเธอเต้นดังรัว คำขู่บนหน้าจอโทรศัพท์ยังคงติดอยู่ในใจ แต่เธอก็รู้ว่า ถ้าเธอเงียบจะมีคนตายอีก เธอหันไปมองหมา มันยังคงยืนอยู่ข้างเธอ นิ่ง มั่นคง เหมือนมันเป็นเงาของความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เมสูดหายใจลึก เก็บเทปม้วนนั้นใส่กระเป๋า แล้วรีบเดินออกจากห้อง ข้างนอก โถงทางเดินของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตำรวจพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างเดินสวนกันไปมา แต่ไม่มีใครสังเกตว่า เมพาอะไรออกไป หมาเดินตามติดทุกฝีก้าว ไม่ส่งเสียง เหมือนเงาเงียบๆที่คอยคุ้มกันเธอ เธอเดินตรงไปยังห้องพักพนักงาน ล็อกประตู ปิดม่าน แล้วเสียบเทปลงในเครื่องเล่นเก่าๆที่มุมห้อง เสียงเริ่มต้นด้วยความเงียบ ก่อนจะมีเสียงสนทนาเบาๆดังขึ้น คุณแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ มันผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมทุกอย่างที่เราเคยเรียนมา นี่คือคำสั่งถ้าพวกเราไม่ทำคนอื่น ก็จะทำแทนและพวกนั้นจะโหดกว่าเรามาก แล้วเธอล่ะ ปาฤดีเธอรู้ตัวไหม ไม่เราให้ยานอนหลับเธอไปก่อนหน้าแล้ว เสียงนั้นหยุดไปชั่วครู่ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงสั่นเครือของผู้หญิงคนหนึ่ง ขอร้องหลักอย่าฉันยังไม่อยากตาย เสียงร้องไห้สะอื้น เสียงสัญญาณหัวใจดังรัว แล้วทุกอย่างก็เงียบ เมย์ปิดเครื่อง มือเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม หมานั่งมองเธอเงียบๆ เหมือนเข้าใจทุกอย่าง เธอรู้แล้ว ว่านี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่มันคือความโหดร้ายที่ถูกปกปิด โดยอำนาจ โดยองค์กร โดยคนที่ใส่สูทเรียบหรูและถือแฟ้มสวยงาม เธอลุกขึ้น เช็ดน้ำตา แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอกดเบอร์หนึ่งที่เธอเก็บไว้สำหรับยามจำเป็น เบอร์ของนักข่าวสายสืบอิสระ คนที่ไม่กลัวอำนาจ ไม่กลัวความจริง เสียงปลายสายรับ สวัสดีครับใครครับ เมย์พูดเบาๆแต่ชัดเจน ฉันมีเรื่องหนึ่งที่คุณต้องฟัง และนั่น คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่าเธอเคยจินตนาการ ความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง รวมถึงชีวิตของเธอเอง อันเหมือนกำลังบอกว่า เธอจะต้องเลือกว่าจะเงียบหรือจะสู้ กูยังยังคงเหมือนเดิม แต่เธอรู้สึกว่า อะไรบางอย่าง ยังคงอยู่ที่นั่น ค่ำคืนนั้น ข่าวที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ถูกปล่อยออกสู่สาธารณะ คลิปเสียง เอกสาร ภาพจากกล้องวงจรปิด ทุกอย่างถูกรวบรวม กลายเป็นพาดหัวข่าวที่สะเทือนทั้งประเทศ เปิดโปงโครงการทดลองลับในโรงพยาบาลชื่อดัง เหยื่อรายล่าสุดคือหญิงสาวที่ไว้ใจระบบ ผู้บริหารระดับสูงหลายคนถูกสอบสวน หมอประเวศยอมรับทุกข้อกล่าวหา แต่ชายชุดสูทหายตัวไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย แต่ไม่รู้ เขายังมีชีวิต แอบเฝ้าดู รอวันแก้แค้น เธอลาออกจากโรงพยาบาล เลือกใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในต่างจังหวัด แต่เธอไม่หนี เธอเขียนหนังสือ บอกเล่าความจริงทุกอย่างที่เธอพบเจอ หมา ยังอยู่กับเธอ มันเฝ้าหน้าบ้านทุกวัน เงียบและสงบ บางคืน มันนั่งมองท้องฟ้า เหมือนกำลังคุยกับใครบางคนที่เธอมองไม่เห็น และบางครั้ง เมย์ก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆตามสายลม เสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ขอบคุณที่ไม่ปล่อยให้ฉันตายไปอย่างไร้เสียง เมย์ยิ้ม น้ำตาคลอ เธอมองหมา แล้วพูดว่า เธอไม่ได้ตายเปล่า และเราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเจอแบบนั้นอีก ในแสงแดดอุ่นของเช้าวันใหม่ เงาร่างของหมาและหญิงสาว ยังคงเดินเคียงกัน สู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า จบบริบูรณ์